สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็มี คลิปหนึ่งนะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ เป็นคลิปบนแอปพลิเคชัน TikTok ก็มี ชายหนุ่มรายหนึ่งนะครับเขาร่วมกับเพื่อนทำคลิปล้อเลียนเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะ เพราะว่า มันมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าส่วนตัวยุพินมาจากจังหวัดสมุทรสาครก็ จงใจทำคลิปให้เป็นความบันเทิงนั่นแหละฮะแต่ว่ากลายเป็นล้อว่า โควิดระบาดที่สมุทรสาคร เพราะว่าพอร้องท่อนดังกล่าวเสร็จเนี่ยกลุ่มเพื่อนก็วิ่งหนีผู้หญิงเลยนะฮะประมาณว่ากลัวครับกลัวการระบาดโควิดกลัวว่าเชื้อโควิดจะมาติดตัวเอง กลายเป็นดราม่าบนแอปพลิเคชัน TikTok ของ account ของหนุ่มรายนี้นะครับจนสุดท้ายต้องลบคลิปแล้วก็ทำการขอโทษนะครับ เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงแล้วนะฮะว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยเป็นการกระทำที่ คิดว่าจะเป็นคลิปที่สนุกสนานเฮฮามากกว่า แต่ว่าลืมคิดไปว่าช่วงนี้การระบาดของโควิดเป็นอะไรที่เปราะบาง แล้วก็ อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะอาจจะทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเขารู้สึก ถูกเหยียดถูกบูลลี่ แล้วก็ ทำให้เขาเนี่ย รู้สึกทำไมต้องรังเกียจคนจังหวัดสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ยฮะยังไงก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้นะครับ ส่วนใครที่คิดจะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับโควิดก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะฮะก่อนจะสร้างสรรค์อะไรออกมา งานนี้ถือว่าเป็นบทเรียนฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่พอแก้ไขได้ แล้วก็เป็นบทเรียนให้วัยรุ่นหรือว่าใครหลายคนนะฮะที่จะทำอะไรบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะฮะเพราะผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะเกิด อาการทัวร์ลงหรือว่าดราม่าได้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ คิดเห็นยังไงคลิปนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ้านของพี่ทำนาทำนา บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
มาอยู่สมุทรสาคร
ก่อนอื่นผมก็ต้อง กราบขอโทษชาวสมุทรสาครทุกๆท่านด้วยนะครับ คือว่าคลิปที่ผมทำนี่ผมทำเพื่อความบันเทิง ผมไม่ได้เจตนา หรือว่าจะบูลลี่ หรือว่าล้อเลียนจังหวัดท่านเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวสมุทรสาครผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านปลอดภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง